สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดู ดวงชะตาจากไพ่ปอ้กกันนะคะ ใครที่เข้ามาเจอเข้ามาพบ เข้ามา เข้ามาพบมาซะ เข้ามาพบเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ หรือด้วยตั้งใจหรือ ด้วยความบังเอิญนะคะ แต่ความบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะคะ คุณผู้ชม ใครที่เข้ามาก็คือดวงของคนนั้นเลยนะคะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ ดูดวงชะตาจากไพ่ปอ้กกันนะคะ คุณผู้ชม จะได้ไม่ไม่เบื่อนะคะ ใครเข้ามาก็คือดวงคนนั้นนะคะ คุณผู้ชม แม่หมอจะสับไพ่เก้าครั้งนะคะ เอาเคล็ด นี่คือ ตัวตนของคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ได้ควีนดอกจิกนะคะ เดี๋ยวมาดู แม่หมอจะหยิบไพ่ ไพ่ปอ้ก กี่ใบนะ แปดใบนะคะ ดวงของคนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ ดวงของคุณที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม มาดูกันเลยค่ะไพ่ใบแรก อืม ตัวตนของคุณผู้ชม ที่ติดกับตัวตนของคุณผู้ชมได้สิบ ดอก สิบ ข้าวหลามตัดหมายถึงเงินนะคะไพ่ปอ้ก ไพ่ปอ้กสิบข้าวหลามตัดจะหมายถึงเงินนะคะ หมายถึงเงินก้อนใหญ่โชคลาภนะคะ ติดกับตัวตนของคุณผู้ชมเลย นะคะ ไพ่ปอ้กได้บอกแล้วว่าคุณผู้ชม โชคลาภทับตัวของคุณผู้ชมอยู่ คุณผู้ชมทับเงินทับทองอยู่นะคะตอนนี้มาดูไพ่ใบแรกกัน ว้าว ควีนข้าวหลามตัดนะคะ คุณผู้ชมเป็นคนสวย เป็นคนสวย เป็นคนรวย เป็นคนเก่ง เป็นคนมีหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนพูดจาอ่อนหวานนะคะ ที่แน่ๆคุณผู้ชมเป็นคน ร่ำรวย เป็นคนมีเงินนะคะ เป็นคนมีกระตังค่ะ อืม คุณผู้ชมได้เงิน คุณผู้ชมกำลังจะได้เงินก้อน แต่เงินก้อนนั้นคุณผู้ชมจะเอาไปใช้จ่าย ในเรื่องที่ ใหญ่มากสำหรับ เรื่องใหญ่เรื่องโตมากนะคะ เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ อาจจะเป็น สร้างบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ ซื้อทอง ซื้อสิ่งของมีค่าที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ ซื้อที่ดินก็ได้นะคะ เนี่ย คุณผู้ชมจะได้เงิน ได้เงินมาแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นไหมคะเนี่ย ก็จะได้เอาไปจับ เอาไปซื้อของชิ้นใหญ่นะคะ มาดูไพ่ใบที่สามกันนะคะ เจ็ดข้าวหลามตัดนะคะ คุณผู้ชมอาจจะได้เดินทางในช่วงนี้นะคะ การเดินทางครั้งนี้จะเกี่ยวกับการเงินนะคะ เดินทางแล้วมีโชค เดินทางและเจรจาเรื่องการเงินแล้วจะสำเร็จ เดินทางเรื่องการเงินนะคะ เจรจาเรื่องการเงินนะคะ แล้วคุณผู้ชมจะ ได้รับ ผลสำเร็จ เจรจาเรื่องการเงินจะสมหวังนะคะ เดินทางจะมีโชคนะคะ ไพ่ใบนี้คิงดอกจิกนะคะ ผู้ชายผิวคล้ำนะคะ อายุ เยอะกว่าคุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ คิงดอกจิกเป็น บุคคลที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนมีหน้าที่การงานดีนะคะ ว้าว คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปเนี่ย คุณผู้ชมจะเดินทางไปหาคู่หรือเปล่าคะ ไปหาผู้ชายคนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนรัก หรือคนรักของคุณผู้ชมจะเดินทาง เดินทางมานะคะ มาหาคุณผู้ชมนะคะแล้วนำโชคการเงินมาให้นะคะคุณผู้ชม อืมไพ่เอดโพดำ เอ็ดโพดำนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับสิ่งของชิ้นใหญ่จริงๆนะคะสิ่งของมีค่า สิ่งของชิ้นนี้อาจจะเป็นมรดกได้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะได้รับมรดกในปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ มรดกชิ้นนี้อาจจะเป็นที่ดิน ที่ดินที่มหาศาลเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นรถยนต์นะคะ เป็นสิ่งของมีค่านะคะ ทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม ดวงชะตาของคุณผู้ชมจะได้รับมรดกได้รับสิ่งของมีค่าจะรับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆนะคะถ้าเป็นเงินก็ก้อนใหญ่มากนะคะ แจ็คดอกจิกนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนใน <coughs> ปกครองของคุณผู้ชมนะคะ คนคนนี้อยู่ในปกครองอยู่ในปกครองของคุณผู้ชมนะคะอาจจะเป็นบุตรบริวารนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะ คิดมากเรื่อง เรื่องบุตร ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คุณผู้ชมจะคิดมากเห็นไหมคะกลุ้มใจกับบุตรบริวารนะคะ มีความกลุ้มใจมีความเป็นห่วงมีความคิด คิดมาก เรื่องบุตรนะคะบุตรบริวารที่อยู่ในความปกครองของคุณผู้ชมนะคะ นะคะ เก้า เก้าโพแดงนะคะ อยู่ติด โอ้เก้า เก้าขึ้นคู่นะคะเก้าโพดำกับเก้าโพแดงนะคะ คุณผู้ชมมีความ เป็นห่วงบุตร นะคะแต่ก็มีความหวังอยากจะให้เขามีความสุขนะคะ ไม่ได้มีความทุกข์ เพื่อที่ไม่ได้มีความทุกข์ เรื่องของบุตรบริวาร ที่เขาทำให้คุณกลุ้มใจอะไรหรอกนะคะ ความเป็นห่วงนะคะเก้าโพดำกับเก้าโพแดง เป็นห่วงอยากให้ บุตรบริวารหรือคนในปกครองของคุณผู้ชม ได้มีความสุขได้มีชีวิตที่ดีนะคะ คุณผู้ชมมีโชคนะคะ หน้าไพ่ขึ้น จะได้โชคชิ้นใหญ่ จะได้บ้านที่ดินรถนะคะ สิ่งของมีค่า โชคลาภชิ้นใหญ่ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับนะคะ เอามาดูกันอีกนะคะ แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณผู้ชมอีกคะ ขอไพ่ อีกสามใบนะคะคุณผู้ชม เป็นไพ่ประหลาดใจค่ะ เป็นไพ่ส่งท้าย เป็นไพ่ปิดจบนะคะ มาดูกันนะคะ อะไรที่คุณผู้ชมไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่ได้หวัง อะไรที่คุณผู้ชมยังไม่รู้ มาดูกันเลย ว้าว แจ็คโพแดงหมายถึงคนรัก คู่รักคนรักนะคะ ผู้ชาย ผู้ ผู้ชายที่มีรูปร่าง สูง นะคะ สูงหุ่นดีนะคะ ผิวขาว คนจิตใจดีนะคะ หรือแจ็คโพแดงหมายถึงคู่รักนะคะ เนี่ย คู่รัก คนรักคู่รักว้ายนะคะ ว้าว หรือไม่สิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่คุณผู้ชมไม่คาดหวัง ที่แล้วที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะคะ ก็คือคุณผู้ชมจะได้พบปะสังสรรค์ นะคะ เห็นไหม ผู้ชายผิวขาวสูงนะคะ รูปร่างสูง รูป รูปร่างสูงนะคะ ผิวขาวหน้าตาดีนะคะ ผู้หญิงผิวขาวร่างท้วมนะคะ จิตใจดีนะคะ อาจจะเป็นสามีภรรยากันนะคะ ที่คุณจะได้ติดต่อ หรือเขาจะมา เข้ามาในชีวิตของคุณผู้ชมในอีกไม่ช้านะคะ ไพ่แดง ไพ่โพแดงหมายถึงโชคลาภหมายถึง คนดีนะคะ คนที่มีจิตใจดี เป็นมิตรไม่เป็นมิตรกับคุณผู้ชม เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ถ้าเป็นสามีอาจจะมาเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ คู่สามีภรรยาที่มีจิตใจดี คุณผู้ชมจะได้พบและ แบบไม่คาดคิดนะคะ จะมีการสังสรรค์เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชม แม่หมอขอไพ่ ประหลาดใจ ไพ่โชคลาภ ไพ่ฟุกฟุกให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งใบนะคะ มาเลยค่ะ ส่งท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้ ว้าว ไพ่ความหวัง คุณผู้ชมหวัง <coughs> คิดหวังสิ่งใดอยู่ในตอนนี้ คุณผู้ชมจะสมหวังนะคะ หรืออาจจะมากับกลุ่มคน นี่ค่ะ กลุ่มคนที่มาเป็นครอบครัวนะคะ เข้ามาในชีวิต มาพบปะกับคุณผู้ชม ช่วยให้ชีวิตของคุณผู้ชมมีความสุขมีโชคมีลาภหรือจะนำลาภก้อนใหญ่มาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ รับพลังงานดีๆจาก หน้าไพ่ไปนะคะคุณผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ